สวัสดีเจ้า เลิกงานแล้วสมศรีกลับมาถึงบ้านก็ต้องมาทำกับข้าวต่อ อันนี้หมูสามจั้นสมศรีจะมาอบ ทำหมูกรอบ หื้อสามี แกชอบกิ๋นกับแซนด์วิช สมศรีก็ตัดหนังหื้อมันเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นก่อนเนาะ เพราะว่าแกชอบเอาไปทำแซนด์วิช กำเดียวถ้ามันกรอบแล้วมันจะตัดบ่ได้ เฮาก็ตัดออก ตัดไปเลยเจ้า หมูชิ้นนี่ 400 บาท 80 โครนของตี้นี่เนาะ ราคา ถ้าเป๋นเงินไทยก็ 400 บาท อันนี้เนื้อมันนัก สมศรีตัดเนื้อออกหน่อยนึ่ง ส่วนมากก็จะบ่ชอบกิ๋นเนื้อเต้าใดเนาะ ชอบกิ๋นหนังมันกับมัน มันจะก็ คุณสามีมันชอบไปทำแซนด์วิช ขนมปัง ใส่ขนมปัง เสร็จแล้วก็จะเจ็ดหนัง เอากระดาษทิชชู่เจ็ดเจ้า ล้างแล้วนะเนี่ย แล้วก็เจ็ด เจ็ดหื้อมันแห้ง เสร็จแล้วก็ทาน้ำมัน เอ้ย ทาน้ำส้มสายชูก่อน แล้วก็ทาน้ำมัน สมศรีจะไปเข้าเครื่องตู้อบปู้นน่ะ ตู้อบตี้มีไฟอยู่ปู้นน่ะ หันก่อ เครื่องน้อยๆ นั่นแหละ เสร็จแล้วก็ทาเกลือ จะเอาไปใส่ จะเอาไปต้มหรือจะเอาไปทอดนะ สูตรใผสูตรมันอย่างสมศรีว่าเนาะ อันนี้เสร็จแล้วเจ้า ถ้าเอาไปต้ม เอาไปทอดค้าน ถ้าไปทอดก็จะ อะหยังนี่ น้ำมันกระดงกระเด็นแหมเนาะ เอาไปอบใส่ตู้อบเลยเจ้า สบายดี ง่ายๆ สไตล์สมศรีนี่แหละ นี่ก็เสร็จแล้วเจ้า เดี๋ยวคนจะว่าอะหยังมาใส่เกลือนัก ฝรั่งบ่ชอบใส่เกลือนักๆ เนาะ ถ้าใส่นักก็จะจ๋มแหมเนาะ คุณสามีนะ ต้องใส่เกลือนักๆ เจ้า
พ่อเปิ้นมาละ
Hello, honey.
ฮัลโหล โอ้ย ป๊าป๊า cut hair.
Yes, I cut hair today.
โอ้ เปิ้นดีใจ๋ป้อเปิ้นมา ดีไฮนะ ฝนตกข้างนอก
Hello.
Hello. Oh, you happy dog.
Yeah.
มันดีใจ๋ป้อเปิ้นมา I have to carry him. โอ้ โอเคไหม
Yeah. Very nice food today, honey. I give half to Louise. Say, "Oh, tastes so good. Little bit strong, but so
แกงเขียวหวาน ห่อข้าวไปหื้อ บอกของกิ๋นลำ แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่ใส่หน่อไม้ I waiting for you. You have to carry me.
No, not carry you guys.
Huh?
You big guys.
<laughs> รอป่ออุ้มป่อกับอุ้มสักเที่ย ให้ป่อปันอุ้ม Enough ลูก
ทำหมูกรอบเสร็จคุณสามีก็กลับมาพอดี อันนี้เปิ้นจะทำแซนด์วิชเจ้า ก็เอาขนมปังไปปิ้ง เสร็จแล้วก็ทามายองเนส ความจริงมันจะมีผักนักกว่านี้เปิ้นบ่เอา เปิ้นเอาละเอียะ แล้วก็จะมีแตงดองหันมา มีแตงดองอยู่ข้างๆ เปิ้นจะกิ๋นจะอี้ ต๋ามใจ๋เปิ้น <laughs> นี่แหละเปิ้นชอบกิ๋น อาหารเย็นคุณสามีเจ้า
แซนด์วิช
อร่อย Nice pork.
อร่อยเหรอ ป่อกิ๋นข้าว ลูกก็กิ๋นข้าว อร่อยไหมลูก มากิ๋นข้าว ลูกผัวกิ๋นแล้ว ถึงเวลาสมศรีกิ๋นแล้ว <laughs> ข้าวเย็นน่ะนะ หมูสามชั้น <coughs> ใส่เกียร์นักอะ ปัดเกียร์ออก หมูกรอบ กรอบนอกนุ่มใน น้ำจิ้มสามรส เหมาะ มันผ่อมาสมศรีอะ แต่มันเดาเว้ย